สาดไปแล้วนะครับ បាទ ก็ไปซ้อมเนาะ อู้ มาดูครับว่าจะได้ปลาไหม ฝีมือการฝึกซ้อมหว่านแหมาจากไต้หวันนะครับนี่ <laughs> ហ៎ មិញមានបន្ទក់បងនីម ហ៎ មិនត្រូវ អូ ฝีมือมากเลยครับ หว่านแหในบ่อเลี้ยง <laughs>
เก่งแท้
พอแต่ยั่วประปวนบ้านไหน ត្រីអីសយ៉ាងត្រីប្រាំងเลย
มือตบเลย ตบหัวมันน่ะ
ตบข้างๆ มัน
เออ ตบข้างๆ อ่ะ แต่โตแกตบหลายครั้งแล้ว
ปลาฝรั่งครับ มันก็จะออกขาวๆ แบบนี้
បានតាធំ ដងទៀតជាប់តាទូច
แหเดียวได้กี่ตัวนี่ มึงนิ่ม
กลัว
ถึงเจ็ดไหม
នោះសួរទៅនៅវ៉ាន់នេះ គេដាក់ស្រះ
ได้จิมเฮียนซี่ไปซะ
ហ៎ ចេញមក
หนึ่งตัว
เออ อยู่นี่เนาะ เหรอ
នេះយល់เนาะ មានច្មង នេះស្រីយើង
អើយ កានេះមានថយចិនមកពូប្រញាប់
ទេ មិនសូវមានស្រូវផង មិនសូវមានកញ្ជ្រៀង
ឡើងមកពេញហើយ រើមលឺហើយណោះ
អានេះពួងនេះនោះ
អវាធំតែក្រែងវានៅតែប៉ុណ្ណេះ
អូ មនីមនោះផើមណៃ មនីមនោះ
เออ ไอ้ที่ตกได้มีตัวใหญ่เนาะ
เออ อันนี้ตัวน้อย
อันนี้มันแค่เฮ้ย
ตัวน้อย
ហើយ 3K វាមាន 3K នៅ 2K ផ្សំនេះនោះ បានដាក់ស្ទូចបានធំ
อะไรนะลูก
នេះឲ្យស៊ីបានទៅហើយ
แม่ตัวน้อย คือว่าปลาตัวน้อย
ปลามันตัวน้อยบ่ลูก
នោះអត់ទេក្រៅទូ
ปลากรัญเงือบแล้ว ปลากรัญเลย
โอ้ย น่าอะไรนั่น ตัว
น้อยๆ
บางนี้มันไตรสลิด ไตรสลิดเด้อ โอ้ยนี่
กรัญ
แต่อันนี้
สลิดเงือบอยู่เลย
จริงบ่
มันตายนานแล้ว
โอ้ย เสียดายเนี่ย มันเกิดในนี่ เออ มันกำลัง เดือนเล็กด้วยนี่ เต๋ โอปรอยไตรสลิดปีโต
เงือบไปมันตู้
เปียกำลัง ไม่ใช่ อ่ะตังกำลังป้วงนะ
ไม่
รอยปีตูในสนายเวลิโกนเตรนี่มันอยู่ในนี้
ไม่ใช่มันกินหมดแล้วบ่
นี่มันตัวใหญ่ขนาดนี้มันไม่กินหรอก
เนี่ยไปไกลคมอยู่วันนี้
ปลาหมอที่
ปลาหมอเทศปลาดุก
ใบบุญแค่ได้
1 2 3 4 5 6
ไม่เอามา
ได้หกตัวครับ
เอาไปให้ยาย
ฮะนะนั่นในตระมันก็
แกจับแล้ว
อ๋อจับแล้วบ่
นี่มาสนัย